มื้อนี้ซอยจุค่ะ ยายเอ็ดอันแจ่ว
อืมน้ำเพีย
อันนี้เพี้ยค่ะ
อืมต้ม
ยายไอ้ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเพชรอยู่บ่เท่า
ใส่เลย ก่อนนะครับ
โอ้ยขมแปะตายละบาดนี่
ปลา
เท่ามาสิมึงดู
อืมขมอ่ะขมจะตายเลยแหละ อืม
ผงชูรสค่ะ
อืม
ใส่ต้นหอมกับผักหอมเปีค่ะ
อืมสุดยอดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มากินซอยจุนะครับเนาะ
จ้า
อืม
ยายใดอันปลาหมึกย่างมาพร้อมค่ะยายไปตลาดนัดมา
อืม อืม
ก่อนอื่นกะยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะมาจ้า มากินน้ำเดียว
<laughs> บ่ได้กินโดนแล้วซอยจุมาแซ่บๆน้ำกันยายเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะไอ้เฮ็ดแจ่วคนแจ่วให้เบิ่งแล้ว
จ้ะ
อืมใส่ทั้งเพียใส่ทั้งดี อืม อย่าถาดนักเลงกันเด้อ
เอาโลดเอาโลดตามสบาย ยายละซิมปลาหมึกนี่
โอ้คำใหญ่ๆนะ
เอา
อืม คำตาเหลียกตาสนไปเลย
เพื่อแคลดีเอาเออ
อืม
ยายแคลว่อง
เนื้อสดมากๆเลยมันเนี่ย เต้นดึก
เป็นยังไงเต้นดึก
ๆอืม
ๆ
อืม โอ้แซ่บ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 บางทีคำ
ยายก็เอาน้ำก่อนนะ
อ่า คักก็สี่คูณสี่คนเด้อเนี่ย
ยายก็ห่อละค่ะ คือเป็นใจเพชรเลยเนาะ
อืม ได้กินหลาย
อืม
อืม อืม ตา จักหน่อย อืมเห็นไงล่ะ
เอาหรอกยายไม่สู้
อังมึงจำจำจำ
ขมแท้แจ้วนะ
อืมขมครับ ขมจนยางเดา <laughs> นี่แหละขมแปรตายบ่เอาเรื่อง ได้กินตับบ่
นะฮะใหญ่หลายกินมาได้
อืม สักหน่อยถึงไงสลับกันไป อืมตับก็สดๆนะครับเนาะ
ตับก็ได้มาน้อยหนึ่งเขาแบ่งให้น้อยเดียว
อืม เขาบ่ให้หลาย หวานจ่วยๆอืม
เผ็ดแจ่วนะ
อืม
โอ้โหยายพริกใส่พริกช้อนหนึ่งตาบอกให้ใส่อีกเขิงช้อนเลย
ตับหวานครับ
มันจะบหวานน้ำเพชรนี่แหละ
อืมหวานจ่วยๆละ อืม ออกมันท้องพามๆเลย <laughs> ตอนนี้ยาย
เอา
คักก็คักถือใจคักนี่ตอนใหญ่ๆ ปูเนี่ยกับเขาเนี่ย
ห่อตับกันนะ
อืมห่อตับ
ชิมหลายบ่ได้ค่ะเผ็ดแห้ง
ห้องสองยังไงวะ อืมได้บ่มักเขา อืม
อืม
ครับใหญ่ๆ
โอ้ยห่อตับเลยแซ่บๆ
อืม กัดลูกโดดน้ำจักสิเห็นใหญ่อะ
โอ้
อื้อหือ
แพ้ พริกยากะ มาเป็นลมล่ะ
หวานจ่วยๆครับ เนื้อมันสด อืม คนตายบ่เอาเรื่อง
ฝนเริ่มตกอีกแล้วได้ค่ะ
อืมว่าจะกินซอยจุยามใด
อืม
จักเป็นหยัง ตับ ตับมันหวาน หั่นเลยยายหั่นเลย
ตามมาคำใหญ่ๆบ่
คำใหญ่ๆหนาๆ ตาเหลือกตาสนเลยของตา
ยำได้อยู่บ่
ได้ กินคำน้อยมันบ่สะใจ
บ่
อืม
เบิ่ง
เออ อืมนี่สิ
<laughs> เอา
เนี่ยเนื้อสดๆครับ คำใหญ่ๆ คนแขวดีนะพวกไอ้เพิ่นผู้เพิ่นมักเนื้อเพิ่นสิสะใจเด้ กินคำใหญ่ๆเนี่ย อืม ผู้ใหญ่สู้สักละว่าโอ้ยเห็นแล้วกินเป็นตาแซ่บ อืม
พูดนะ ยำได้อยู่บ่อันนี้ตา
ได้ฟังเลย อืม
<laughs> ชิ้นบักใหญ่
อืม
ใหญ่อะติดน้ำเพชรนี่ล่ะ แซ่บอยู่มาเผ็ดหลาย
อืม แซ่บครับ เนื้อมันสดนะครับเนาะหวาน หวานเจือๆเลย
สดโตะน้ำจิ้มอ่ะ
อืม นี่ คำใหญ่ๆยายว่า หนาๆใหญ่ๆ คุยแก้ว
ตอนใหญ่ใหญ่ยำบ่ได้อะ
อืม
เตะเขาโกะอย่างเดียว ตับหวานหวาน
อืม ตับหวานหวานอืมตับ
อืม
อืมเอาละจ้ะ
อืม
อืม บางยายเป็นเห็นให้ตาเนี่ย
เอาจะกินคำง่ายๆเลย
ว่ามัน ว่ามันต้อนละขีดแล้วครับเนี่ย <laughs> นะผู้ใดเพิ่นมักเนื้อเพิ่นจะได้สะใจนำ อืม ครับ
อืม แบบ
อย่างคนเพิ่นเอิ้น
อืม
อาหารสิงโต อืม หั่นอีกเลยยาย แซ่บคักหวานจ่วยๆน่ะเนื้อมันสด เอาไปตาเหลียกตาส้นคือเก่าน่ะ อืม ยังสะใจ
ยำแหลกอยู่กับเขา
อืม แก้วยังดีอยู่
บ่
อืมคันบ่แหลกก็เตะซ้ายเตะขวา
กลืนกึก
<laughs> ผักกาดกรอบ
เอากิน
อืม โอ้สุดยอดเลยยายหั่น เอาใจตาคัก
ได้อยู่บ่เนี่ย
ๆได้
พุ่นน่ะ
นั่นยายว่าสิได้ว่าจะ กัดสองคำ <laughs> โอ้ สุดยอดนะครับเนาะโอ้ย เนี่ยคำที่ยายว่าเนี่ยกินได้อยู่บ่เพิ่นว่าคำใหญ่ครับ <laughs> เอา จัดให้ ตามคำเรียกร้องโอ้แจ่วก็ข้นคักวะ
เผ็ด
หวานไหมยาย
หลังมากเลย
อืม ตับหวาน ได้มันกินได้ทุกอย่างนะครับ อืมว่าจะตายกินได้มันกินน้ำได้เบิด คนคือกันจั่งได้มาอยู่นำกัน มันคำนี้ไงยายเอ้ย อืม
อืม
เนี่ย คักบ่นี่
ได้ยำหมดได้
เออ แจ่วก็ขมแปรตายแท้น่ะ ขมอำลำ
ขมทั้งเพี้ยขมทั้งดี
อืม อืม ตับหวานห่อเลยยาย ยายมันมักห่อตับหวาน
โอ้ยเกือบหล่น
นี่ของตามักจั่งซี้เด้ อาหารสิงโตอะคำใหญ่ๆ อืม เอา อื
โอ้เผ็ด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 
ม คักเนี่ย บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้ยาย
โอ้โหเผ็ด
อืม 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 แถมด้วยลูกโดด อืม เห็นนะบ่
กินสงสัยมันน้อยยำฮอดแก้มเจ้าของ
อืม
ยันบ่อิ่มหั่นนะ
แก้มใหญ่
อืม
อืม อืม สดแจ่วดูยายบ่ทันสดแจ่ว
โอ้ย ยายขนาดจิ้มเอาคำน้อยๆนึงกะ เกือบตาย
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืม ทำยังไง สะใจคนกินเนื้อนะครับเนาะ อืม ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กิน เนื้อสดนะครับเด้อ สำหรับผู้กินเนื้อสดอ่ะเพิ่น มัก
แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับคนมักค่ะ
อืม
ใครบ่มักก็บ่แซ่บ
อืม
คนมักก็กินแนวใดก็บ่เบื่อ
อืม บ่เบื่อบ่เบื่อเป็น ตอนใหญ่ปานใดก็บ่ว่าใหญ่ ว่าแต่มัก อืมคุยเข้าไปแก้วน่ะ
บางคนน่ะเว้าเฮาเฮ็ดขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวค่ะเลยปาดกินโลดที่จริงอะมักกินแนวนี้
อืม <laughs> โอ้สดคักสดแน่เนาะ
ของมักตา
อืมของมักตาตามักแนวนี้
ยายให้มักกินก้อยกว่า
อืม
กินได้อยู่ มันก็น่าจะคัน
อืม กินเลย
อืมอ๋อ
อืม ไปบ่เป็นเลย <laughs> เออจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ จังไดก็รอชมในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ